ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนามTOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 แข้งผีแดงทรงอย่างแพงเล่นแม่งไม่ได้เรื่องอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไหนปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 มอร์แกนชไนเดอร์ลินราคา 24 ล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตันมูลค่า 971 ล้านบาทก่อนจะย้ายมาแมนยูในปี 2015 ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่ามอร์แกนชไนเดอร์ลินคือยอดกองกลางอีกหนึ่งรายของพรีเมียร์ลีกณเวลานั้นต่างมีหลายทีมให้ความสนใจในตัวเขาเข้าไปเสริมแกร่งในแดนกลางแต่ทว่าเมื่อย้ายมาแมนยูดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดเจ้าตัวอยู่กับทัพปีศาจแดงเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นลงเล่นไปทั้งหมด 47 นัดแต่ทว่าแฟนบอลไม่ค่อยได้จดจำผลงานเขามากเท่าไหร่ด้วยผลงานที่แม่งไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรจนสุดท้ายในปี 2017 เจ้าตัวก็ต้องโบกมืออำลาย้ายออกไปเอเวอร์ตันในที่สุดซึ่งปัจจุบันนะครับชไนเดอร์ลินไม่ได้ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกต่อไปแล้วเพราะว่าทุกวันนี้แกไปอยู่ในลีกบ้านเกิดที่ฝรั่งเศสกับสโมสรนิสนั่นเองครับอันดับที่ 9 เมมฟิสเดปายจาก PSV ไฮโฮเฟนราคา 25 ล้านปอนด์หรือ 1,000 ล้านบาทนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานหมายเลข 7 ของแมนยูที่ต้องพบกับความล้มเหลวการย้ายมาของเมมฟิสเดปายในช่วงปี 2015 ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของแฟนแมนยูในขณะนั้นด้วยฟอร์มที่เร่าร้อนกับ PSV ยิงไป 28 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จาก 40 นัดทุกรายการพร้อมกับสร้างสถิติยิงประตูจากฟรีคิกให้กับ PSV ในเกมลีกของฮอลแลนด์ได้ถึง 7 ประตูนับเป็นสถิติสูงสุดใน 6 ลีกใหญ่ของยุโรปปีนั้นโดยผลงานด้วยประการทั้งปวงที่เดปายทำให้กับ PSV ก่อนจะย้ายมาแมนยูมันช่างเหมาะสมทุกองค์ประกอบที่เดปายจะเข้ามาสานต่อตำนานเบอร์ 7 คนต่อไปของปีศาจแดงต่อจาก Ronaldo ที่ยิงประตูก็ได้แอสซิสต์ก็ดีแถมฟรีคิกก็เฉียบขาดแต่ทว่าความเป็นจริงนั้นทุกอย่างแม่งกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงพี่แกลงเล่นในแมนยูไปทั้งสิ้น 53 นัดยิงได้เพียง 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์และก็ไม่มีประตูจากฟรีคิกแม้แต่ลูกเดียวด้วยทัศนคติที่ย่ำแย่ทั้งในและนอกสนามความหลงระเริงกับแสงสีเสียงในอังกฤษการใช้เม็ดเงินอย่างฟุ่มเฟือยกับรถสปอร์ตอีโก้ที่มากขึ้นทำให้เดป้ายโฟกัสเรื่องนอกสนามมากกว่าเรื่องในสนามและผลงานมันก็ออกมาย่ำแย่ไม่ได้ตามที่แฟนแมนยูหลายคนคาดหวังเอาไว้การย้ายออกจากทีมไปมันจึงเป็นทางออกที่ดีสุดของเจ้าตัวและสโมสรณเวลานั้นครับ อันดับที่ 8 เฮนริก มาคิทายานจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ราคา 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,200 ล้านบาทต้นซีซั่น 2016 มาคิทยานกลายเป็นตัวรุกรายที่ 2 ที่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ต่อจากชินจิคากาวะซึ่งอย่างที่เรารู้กันครับว่าสาเหตุหลักๆเมื่อนักเตะต่างแดนต่างภาษาเก็บกระเป๋าเดินทางย้ายเข้ามาค้าแข้งในเกาะอังกฤษแล้วไม่ประสบความสำเร็จเหตุผลหลักเลยก็คือไม่สามารถปรับตัวปรับวิธีการเล่นให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้โดยสไตล์การเล่นแนวรับที่เข้าบอลดุดันถึงลูกถึงคนอาการบาดเจ็บมันก็มักจะถามหาอยู่เสมอซึ่งมาคิทายานก็เป็นหนึ่งในนักเตะแบบนั้นครับแม้จะมีความเก๋าในเกมยุโรปทักษะส่วนตัวก็โคตรดี skill การเอาตัวรอดก็ใช่ย่อยแต่ทว่าสุดท้ายครับก็ไม่สามารถปรับตัวได้ลงเล่นในลีกไป 39 นัดยิงได้เพียง 5 ประตูกับ 6 แอสซิสต์นอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บที่คอยลุมเร้าทำให้ตลอดการค้าแข่งกับแมนยูมาคีทยานต้องคอยนั่งปักหลักอยู่ที่มานั่งสำรองและห้องแพทย์สโมสรเป็นประจำอันดับที่ 7 เอริกไบยี่จากบียาร์เรอัลราคา 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,200 ล้านบาทนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งในดีลที่ไม่ได้ฟอร์มย่ำแย่ที่สุดของทั้งหมดใน 10 ดีลที่เรารวบรวมมาเมื่อเขาได้รับโอกาสไบยี่ก็มักทำผลงานได้โคตรดีอยู่เสมออาจจะมีเข้าพรวดบ้างในบางจังหวะแต่จุดเด่นของไบยี่คือเป็นแนวรับที่ดุดันบ้าดีเดือดพร้อมชนพร้อมสู้พร้อมจะเอาตัวรับแข้งรับเท้าทุกครั้งที่เข้าปะทะคู่แข่งเปรียบเสมือนเมื่อครั้งในอดีตที่แมนยูเคยมีนักเตะอย่างเนมันยาวีดิชแต่ทว่าสิ่งที่เอริกไบยี่แตกต่างออกไปก็คือกระดูกที่เปราะครับกล้ามเนื้อที่พร้อมจะกระตุกเหมือนเชือกที่พร้อมจะขยเยอะเมื่อได้รับโอกาสลงเล่นแฟนแมนยูก็คอยลุ้นตลอดว่าเกมนี้จะรอดหรือเปล่าเมื่อเทียบกับจำนวนนัดการลงเล่นของไบยี่กับจำนวนนัดที่เสียไปเพราะอาการบาดเจ็บตลอดเวลา 5 ปีที่อยู่กับแมนยูก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆไบยี่ลงเล่นให้แมนยูไป 113 นัดและพลาดโอกาสลงเล่นไป 103 นัดจนเรียกได้เลยนะครับว่านี่เป็นหนึ่งในนักเตะของปีศาจแดงที่สนิทกับทีมแพทย์สโมสรมากที่สุดณเวลานี้อันดับที่ 6 อองโตนี่ มาซิยาวจากโมนาโกราคา 54 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,100 ล้านบาทถ้ามาพูดตอนนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่เราจะเชื่อกันได้ครับแต่การละครั้งหนึ่งอองโตนี่มาซิยาวในวัย 20 ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่อายุน้อยฝีเท้าลายมือน่าอัศจรรย์ที่สุดของวงการฟุตบอลในยุโรปจนถูกขนานนามว่านี่เป็น new อองรีด้วยเหตุนี้แมนยูในยุคของหลุยส์ฟานกันครับจึงกัดฟันยอมทุ่มเงินไปกว่า 54 ล้านปอนด์ในปี 2015 บวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกจำนวนหนึ่งเช่นการจ่ายพิเศษหากเขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์มาซิยาวสามารถสร้างความฮือฮาให้กับแฟนปีศาจแดงได้ตั้งแต่เกมแรกที่ลงเล่นด้วยการซัดประตูใส่คู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลต่อด้วยการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนั้นด้วยการยิงไปทั้งหมด 17 ประตูกับ 9 แอสซิสต์รวมทุกรายการแต่ทว่าพี่แกไม่สามารถรักษาความเก่งกาจไว้ได้ตลอดครับหลังจากนั้นฟอร์มของมาซิยาวก็เริ่ม drop ลงเรื่อยๆเกือบทุกซีซั่นและมันก็ทำให้แมนยูตัดสินใจปล่อยมาซิยาวยืมตัวไปให้เซบีย่าในปี 2021 จนถึงซีซั่นใหม่ล่าสุดในยุคของเอริกเทนฮากมาซิยาวกลับมาสู่ทัพปีศาจแดงอีกรอบเริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นผลงานกลับมายอดเยี่ยมแต่ทว่าอาการบาดเจ็บก็เข้ามารบกวนเจ้าตัวตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นจนไม่สามารถเรียกศักยภาพที่ดีได้อย่างต่อเนื่องเมื่อหายจากอาการบาดเจ็บฟอร์มก็ไม่ได้ดีเหมือนช่วงปรีซีซั่นอีกต่อไปแล้วสัญญาของเจ้าตัวก็กำลังใกล้หมดในปี 2024 ถ้าหากพี่หมากของเราไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งมาได้อีกนี่อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมาก็เป็นได้ อันดับที่ 5 อังเคล ดิมาเรียจากเรอัลมาดริดราคา 59.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,400 ล้านบาทนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานหมายเลข 7 ของแมนยูที่ถูกแฟนบอลปีศาจแดงตราหน้าตลอดกาลแม้ว่าดิมาเรียจะออกสตาร์ทซีซั่นกับแมนยูได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นซีซั่นพี่แกมีส่วนร่วมกับประตูมากมายถึง 9 ประตูจาก 12 นัดแรกมีแอสซิสต์ที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์เกมแดงเดือดจังหวะยกบอลข้ามให้ควรมาต้ากระโดดเอี้ยวฟาดตัวเข้าประตูอย่างสวยงามนั่นยังไม่มีใครลืมแต่ทว่าด้วยความที่ไม่ลงรอยของพี่แกกับกุนซือใหญ่ของทีมอย่างหลุยส์ฟานกันบวกกับความที่เจ้าตัวก็ไม่ได้มีความสุขในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมีทั้งโจรขึ้นบ้านภรรยาไม่โอเคกับการย้ายมาเมืองแมนยู สุดท้ายพี่ดิมาเรียก็ออกลูกงอแงใส่สโมสรไม่มารายงานตัวกับทีมในช่วงปรีซีซั่นซีซั่นถัดมาบีบให้แมนยูต้องขายเขาออกไปให้ได้เพราะว่าเขาไม่ต้องการกลับมาที่แมนเชสเตอร์อีกต่อไปและท้ายที่สุดนะครับเจ้าตัวก็ได้ย้ายออกไปปารีสตามสมใจอยากก็จะมาเล่าเบื้องหลังที่สาเหตุในการย้ายออกจากแมนยูว่าคือผมไม่ได้สนใจเรื่องเสื้อหมายเลข7ของแมนยูอะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็แค่เสื้อตัวหนึ่งปัญหาของผมที่แมนยูคือโค้ชครับหลุยส์ฟานกันเนี่ยเป็นโค้ชที่ห่วยแตกที่สุดในอาชีพผมเลยอะผมยิงประตูทำแอสซิสต์ได้แต่ในวันต่อมาเขาตำหนิผมบอกว่าผมจ่ายบอลพลาดหลายรอบเขาไม่ชอบให้นักเตะดูอยู่เหนือเขาอะนะกระจอก อันดับที่ 4 โรเมลู ลูกากูจากเอเวอร์ตันราคา 76.2 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,000 ล้านบาทดูเหมือนว่าการตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับแมนยูในปี 2017 ในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของลูกากูแม้ว่าผลงานในซีซั่นแรกของลูกากูจะสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทัพปีศาจแดงได้ด้วยการยิงไป 27 ประตูจาก 51 นัดในทุกรายการพร้อมกับพาแมนยูจบซีซั่นด้วยการเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ทว่าซีซั่นถัดไปทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นกลับกลายเป็นคนละคนกันจับบอลก็ไม่ได้ยิงประตูก็ไม่ดีเรื่องบอลเปิดก็ไม่ต้องไปพูดถึงสรีระร่างกายก็มาอยู่ในจุดที่พีคที่สุดผลงานแม่งก็เลยพังไม่เป็นท่าและอาจจะกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นกับสิ่งที่เขาถูกล้อเลียนจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าการย้ายไปอินเตอร์มิลานนะครับทำให้เขากลับมาฟอร์มดีในช่วงขณะหนึ่งแต่เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่านี่เป็นหนึ่งในดีลที่น่าผิดหวังที่สุดในอีกหนึ่งดีลของหน้าประวัติศาสตร์แมนยูเลยก็ว่าได้นะเนี่ย อันดับที่ 3 จาดอนซานโชราคา 76.5 ล้านปอนด์จากดอร์ทมุนด์ประมาณ 3,200 ล้านบาทนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนแมนยูคาดหวังมากที่สุดณช่วงเวลาหนึ่งด้วยผลงานที่ติดตัวมาจากดอร์ทมุนด์ที่ยิงไปแล้ว 50 ประตูกับ 64 แอสซิสต์จากทั้งหมด 137 เกมในวัยเพียงแค่ 20 ปี บางครั้งเด็กผีถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่านี่เป็นนักเตะที่จะเข้ามากอบกู้ตำนานเบอร์ 7 ของพวกเขาอีกครั้ง และก็ไม่แปลกใจนะครับที่แฟนแมนยูตั้งหน้าตั้งตารอการย้ายเข้ามาสู่ทีมของซานโชหลังมีข่าวพัวพันกันมานมนานแล้ว และในที่สุดจาดอนซานโชก็มาถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในเดือนกรกฎาคมปี 2021 ด้วยค่าตัว 76.5 ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าพอเอาเข้าจริงๆครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรกเล่นแบบกล้าๆกลัวๆไม่กล้าที่จะโชว์ skill จุดเด่นในเรื่องของการเลี้ยงกินตัวใส่คู่แข่งมากเท่าที่ควรซึ่งสุดท้ายซานโชก็ทำผลงานได้เพียง 5 ประตูและก็ 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 38 นัดทุกรายการพอเข้าสู่ซีซั่นที่ 2 ครับเริ่มต้นก็เหมือนจะทำได้ดีขึ้นหลังจากแมนยูมีการเปลี่ยนโค้ชจากรังนิกมาถึงเอริกเทนฮากมีลูกยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดและก็สามารถยิงประตูชัยในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ให้กับทีมได้ทุกอย่างเหมือนกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆตามสเต็ปแต่ก็ต้องมาเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนและก็เรื่องราวที่ทำให้สภาพจิตใจไม่ดีจนต้องหายออกไปจากทีมพักรักษาตัวทำให้ไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีได้อย่างต่อเนื่องจริงๆครับอันดับที่ 2 แฮร์รี่แม็กควายจากเลสเตอร์ซิตี้ราคา 80 ล้านปอนด์ นี่เป็นดีลที่ทำให้แฟนผีต้องร้องยี้เมื่อพี่แกย้ายมาสู่ทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัวมหาศาลเป็นสถิติกองหลังที่แพงที่สุดในโลกแต่ผลงานกับสโมสรต้องบอกเลยว่าโคตรย่ำแย่เป็นที่สุดด้วยความคาดหวังที่ย้ายมาโคตรแพงและความกดดันที่สูงลิบลิ่วจากการย้ายมาปุ๊บแล้วต้องรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมทันทีเมื่อแม็กควายทำพลาดขึ้นมาสายตาของแฟนผีนับหลายล้านคนทั่วโลกก็จ้องตาเขาเป็นมันพร้อมกับวิจารณ์ผลงานของเขาแบบเทสาดเทเสียบ้างก็ว่าราคาแพงแต่ผลงานแม่งไม่ได้แพงอย่างที่คิดนักเตะแบบนี้หาได้ทั่วไปโดยไม่ต้องไปเสียเงินแพงนี่หรือกัปตันทีมที่จะพาแมนยูกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งมันน่าตลกสิ้นดีแม็กควายย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงตั้งแต่ปี 2019 มาถึงตอนนี้ก็เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วลงเล่นไปมากกว่า 150 นัดผลงานกับสโมสรก็ยังปังไม่เป็นชิ้นเป็นอันแถมซีซั่นล่าสุดก็ต้องมานั่งข้างสนามเป็นตัวสำรองได้แต่นั่งดูนักเตะใหม่อย่างลิซันโดร มาร์ติเนสยึดตำแหน่งตัวจริงคู่กับวารานลงเล่นไป 18 นัดได้โอกาสตัวจริงเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นทั้งหมดนี้นะครับผมแฟนบอลหลายคนก็มองว่านี่อาจจะถึงเวลาของแม็กควายแล้วหรือยังที่ย้ายทีมออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่กับทีมอื่นไม่ใช่ว่าพี่แกเล่นไม่ดีครับแต่อาจจะไม่เหมาะกับแมนยูยุคนี้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเวลากระเตะกับทีมชาติอังกฤษเจ้าตัวก็โชว์ผลงานได้ดีเยี่ยมซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวแว่วๆนะครับว่าชื่อของเขากำลังพัวพันอยู่กับการย้ายทีมไปวิลล่าหรือแม้กระทั่งนิวคาสเซิลก็สนใจอยู่ครับ อันดับที่ 1 ไร้ค่าที่สุดราคาแพงที่สุดพอล ป็อกบาจากยูเว่ราคา 94.5 ล้านหรือประมาณ 3,800 ล้านบาท นี่ยังคงเป็นการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดตลอดกาลของทัพปีศาจแดงจนถึงทุกวันนี้มิดฟิลด์ฝรั่งเศสรายนี้ย้ายมาร่วมทัพแมนยูเป็นครั้งที่ 2 ในปี 2016 หลังจากที่เจ้าตัวถูกปล่อยออกจากทีมไปแบบฟรีๆให้กับยูเว่ในปี 2012 ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสมัยที่เจ้าตัวยังเป็นแค่ดาวรุ่งที่ไม่มีใครรู้จักการได้ย้ายไปฝึกวิชากับทัพม้าลายได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีมิดฟิลด์คู่ใจที่มากไปด้วยคุณภาพอย่างอังเดร เปียโลทำให้เจ้าตัวนะครับพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆพายูเว่คว้าแชมป์เซเรียอาไปถึง 4 สมัยจนทำให้แฟนผีหลายคนนะครับเอ่ยปากยอมรับว่านี่เป็นอดีตนักเตะที่อยากได้กลับมาสู่ทีมมากที่สุดซึ่งสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงการ return ของป็อกบาถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากสำหรับแฟนผีเพราะว่าช่วงเวลานั้นครับแดนกลางของทัพปีศาจแดงแทบจะไม่มีกองกลางในวัย peak ระดับ world class เลยแต่ทว่าการย้ายกลับมาอีกครั้งของป็อกบาทำเอาแฟนผีต้องกุมขมับปวดหัวไปตามๆกันป็อกบาไม่เคยเรียกศักยภาพที่ดีสุดของเจ้าตัวออกมาใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอเรียกว่าแม่งดี1นัดก็หายไป10นัดจังหวะยิงไกลสวยๆที่เป็นจุดเด่นเหมือนที่ทำได้กับยูเว่หรือทีมชาติฝรั่งเศสแม่งก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเลยนั่นทำให้ป็อกบาครับเลือกจะไม่ต่อสัญญากับแมนยูและสุดท้ายก็เลือกกลับไปยูเว่แบบฟรีๆอีกเป็นครั้งที่2ซึ่งก่อนพี่แกจะไปนะครับก็ทิ้งท้ายวลีเด็ดให้แฟนผีได้รักแกมากๆไว้ว่าแฟนๆยูเว่เนี่ยพวกเขา support ผมแบบสุดๆนะครับผมรู้สึกได้ถึงความรักของแฟนบอลเสมอนี่เป็นความจริงนะเพราะว่าผมไม่เคยได้ยินเรื่องดีๆแบบนี้ที่แมนยูเลยอ่ะจริงมาและนี่คือขอบสนาม TOP10 หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยเด้อ ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ